สวัสดีครับอยู่กับมิตซู SuperPro นะครับ
และโจค่ะมิสเตอร์ MP ค่ะ
วันนี้นะครับเราส่งรถยอดฮิตนะครับ ยอดขายนี่คือทะลุทะลวงอีกแล้วคันนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าด้วยไซส์รถด้วยราคานะคะ คุ้มค่ามากๆกับตัว Attrage นะคะ Active CVT นะคะ
โมเดลล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทาไทเทเนียมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ราคาจะอยู่ที่ 529,000 บาทนะครับคันนี้
ใช่ค่ะสำหรับสีขาวเนี่ยก็เพิ่มเพียง 7,000 เท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัว Attrage นะคะ ของตัวเริ่มต้นของเราตัวนี้ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับเกียร์ CVT นะคะ ประหยัดน้ำมันกับเครื่อง 1,200 และโปรโมชั่นก็พิเศษมากๆเลย เนื่องจากลูกค้าเนี่ยเป็นพนักงานราชการด้วยนะคะ
เป็นพนักงานราชการก็ได้สิทธิพิเศษเพิ่มเติมนะครับเหมือนกันนะถ้าลูกค้าเป็นข้าราชการแล้วใส่ก็ได้เหมือนกันด้วยนะครับเนาะ
ค่ะ กับโปรโมชั่นที่ลูกค้าใช้เงินดาวน์ออกรถที่
100,000 บาทถ้วนนะครับคันนี้นะถ้วนเป๊ะๆเลยนะครับ
ใช่แล้ว แล้วก็จะผ่อนสบายๆ 5 ปีเพียง 7,400 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ
โอ้โหนะครับ 5 ปีจบเลยนะครับสบายๆเลยนะครับแล้วก็ได้แต่งแบบนี้เลยเต็มทั้งคันกันอีกแล้วนะครับ
ว้า ว สวยงามมากๆเลย เริ่มต้นด้วยตัวนี้เลยค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ก็จะเป็นไฟวงแหวนล้อมรอบเนาะ แล้วก็เป็นไฟซีนอนด้วยนะคะ
signature ของเรา นะครับก็บอกเลยว่าสวยๆเลยนะครับตัวนี้เปลี่ยนไฟให้เรียบร้อยนะครับและแน่นอนการเปลี่ยนไฟแล้วเราติดชุดแต่งทั้งคันไปด้วยนะครับซึ่งชุดแต่งอันนี้ลูกค้าก็ได้เลือกมาเป็นตัวของ
ค่ะ ไรเดอร์ค่ะ
ไรเดอร์
ไรเดอร์ตัวนี้จะเป็นตัว V2 นะคะ ก็คือด้านหน้าเนี่ยก็จะมี daylight ให้ประดับสวยๆนะ สตาร์ทรถก็คือติดเลยนะคะ
แล้วก็จะมีเส้นสีแดงเนาะ
รวมถึง มีการตัดแดงตัดขอบของสีนะคะ อันนี้ก็คือทั่วทั้งคันนะคะ
แล้ว
ส่วนด้านหลังเนี่ย V2 เนี่ยก็จะเป็นท่อเหลี่ยมนะคะ ปลายด้านท้ายเนี่ยจะเป็นท่อใบไม้นั่นเองค่ะ
เป็นท่อเหลี่ยมๆเป็นทรงใบไม้นิดนึงนะครับมาให้ตกแต่งสวยๆมานะครับทั้งคันเลยแล้วก็ไม่ได้จบแค่สเกิร์ตนะครับเพราะเราต้องใส่ให้ครบด้วยสปอยเลอร์หลังนะครับจัดกันไปให้ครบเซตเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ก็ตัวนี้ก็ลูกค้าเลือกเป็นแบบสปอร์ตค่ะ ก็คือเป็นทรงแบบยกสูงนั่นเองค่ะ
เป็นทรงยกสูงมาเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับการติดตัวสเกิร์ตแล้วนะครับไฟแล้วเราก็ต้องจัดกันไปด้วยตัวล้อแม็ก15 นิ้วนะครับเปลี่ยนจากเดิมที่เป็นล้อกระทะ14
ใช่ค่ะ
นิ้วกันไปนะครับ
ตัวเดิมจะเป็นล้อกระทะมีฝาครอบนะคะ ตัวใหม่นี้ก็จะเป็นแม็ก15แต่งซิ่งนะคะ ซึ่งตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็นแบบที่ลูกค้าเลือกมาเป็นออกแนวสีดำๆนะคะดูแบบเข้มมากๆเลย
โอ้โห เข้ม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 ดูๆเลยนะครับแล้วก็น็อตล้อกับพวกครอบดิสก็ลูกค้าก็ได้เลือกมาเป็นน็อตสีแดงครอบดิสสีแดงให้มัน
ค่ะ เพื่อให้มีการตัดโดดเด่นมากขึ้น แล้วก็ เข้ากันกับการเส้นตัดของสเกิร์ตนั่นเองนะคะ
สเกิร์ต โอ้โหนะครับสวยๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้อื่นๆก็ยังมีให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะทั้งการ บริการติดฟิล์มให้รอบคันนะคะแล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนด้วยนะคะมีกันสาดข้างนะคะแล้วก็มีกล้องมองภาพขณะถอยหลังนะคะ
นะครับก็เหมือนเดิมนะครับเชื่อมต่อเข้ากับจอของรถเลยนะครับตัวนี้
ก็จะเป็นจอแท้เรามีปลั๊กเสียบตรงให้อยู่แล้วนะคะไม่อันตรายมากเนาะแล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะขึ้นภาพที่จอเลย
โอ้โหสะดวก
โดยจอภาพแท้นี้ก็ยังรองรับวิทยุนะคะบลูทูธนะแล้วก็ Apple CarPlay Android Auto ด้วยค่ะ
โอ้โห นะครับก็บอกเลยว่าสะดวกสบายจริงๆนะครับแล้วทีนี้นะครับภายในเราก็ได้ปรับเปลี่ยนข้างในใหม่อีกด้วยนะครับให้ลูกค้าเนาะเพราะเดิมตัวนี้จริงๆมันเป็นเบาะผ้า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะตอนนี้เราก็ปรับไปเป็นเบาะหนังให้เพื่อความหรูหราพรีเมียมนะคะแล้วก็ใช้งานดูแลรักษาเช็ดทำความสะอาดง่ายนั่นเองค่ะ
นะครับ เราก็ได้ โอ้โห ใช่เลยแล้วเราก็มีสีให้ลูกค้าเลือกด้วยนะลูกค้าสามารถเลือกสีของเบาะหนังเองได้ด้วยนะครับ
ใช่ทั้งเป็นสีเดี่ยวหรือว่าสี two-tone นะคะก็สามารถเลือกได้รวมถึงแผงข้างประตูจะเป็นคนละสีกับตัวเบาะก็เป็นไปได้ใช่
ก็เลือกกันได้แต่ลูกค้าคันนี้ก็จะเลือกมาเป็นโทนแบบคลาสสิกนิดนึงก็คือเบาะตัวเบาะจะเป็นสีดำเนาะทั้งหมดเลย
แล้วก็ตะเข็บเลือกเดินเป็นสีแดงนะคะสีของตะเข็บเนี่ยก็สามารถแจ้งเลือกเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ
โอ้โหนะครับแล้วก็ยังมีอีกนิดนึงนะครับที่ลูกค้าสั่งเพิ่มมาก็คือตัวกล้องบันทึกหน้ารถนะครับตัวนี้นะครั่บก็ใส่เข้าไปให้
ใช ก็จะอยู่ในเซ็ตโปรนี้เลยนะคะเพื่อที่จะบันทึกภาพนะคะบอกว่า
โอ้โห มีอุบัติเหตุมีอะไรขึ้นมาเนาะมันก็มี record อยู่ในนี้หมดเลยไม่ต้องห่วงนะครับ
เพื่อความแบบปลอดภัยนะคะ ใช่ ใช่สมัยนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญจำเป็นที่จะต้องติดเพิ่มนะคะ
นะครับแล้วก็นะครับนี่ก็คือแต่งครบบทนี้ครับ 100,000 บาทนะครับนี่ผ่อน 7,400 นะครับ
ใช่ผ่อนแบบ 7,400 5 ปีเท่านั้นดอกเบี้ยก็เป็นดอกเบี้ยต่ำพิเศษด้วยนะคะ
ใช่เลยนะครับ
แล้วก็คันนี้พิเศษลูกค้าไม่ต้องมารับเองด้วยนะคะทางเราก็บริการจัดส่งให้ค่ะ
แล้ว ไม่ได้มา โอ้โห คันนี้เราก็ไปที่จังหวัดไหนครับเนี่ย
ไปที่สระบุรีกันค่ะ
โอ้โหนะครับไปส่งสระบุรีครับน้องหมีนะครับของตุ๊กตาสุดฮอตของเราก็ไปนอนรอในรถเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
ใช่มีให้ทุกตัวนะคะเดี๋ยวเราจะพาน้องหมีแล้วก็ตัวรถนะคะไปเซอร์ไพรส์ลูกค้าถึงบ้านกันค่ะ
งั้นไปกันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ
นะครับตอนนี้เราก็มาส่งรถลูกค้าครับที่จังหวัดสระบุรีแล้วนะครับสวัสดีครับพี่กาญจนา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเป็นไงครับวันนี้ได้รถถูกใจไหมพี่
อ๋อถูกใจเลยค่ะสีถูกใจ
ถูกใจหมดเลยเนาะ
ชุดแต่งถูกใจค่ะ
โอ้โหนะครับก็คือได้รถแบบเขาเรียกตรงปกเลยนะครับตรงปกเป๊ะเลยนะพี่แล้วก็ทำเรื่องยากไหมพี่ตอนมาทำเรื่อง
โอ ค่ะตรงปกอะ ค่ะ อ๋อไม่ยากค่ะโทรไปติดต่อคุณก๊อฟปุ๊บ เรียบร้อยเลยค่ะ
โอ้เรียบร้อยหมดเลยไฟแนนซ์ก็มาทำเรื่องให้ถึงที่บ้านเลยใช่ไหมพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้สะดวกสุดๆเลยนะครับวันนี้พี่กาญจนาเจอผมทางช่องทางไหนมานะครับ
เอ่อ เฟซบุ๊กค่ะดูใน Facebook แล้วก็คุยกันทางแชทกับทางไลน์ค่ะ
ทาง Facebook อ๋อคุยทางแชทกับทางไลน์เลยใช่ไหมพี่แล้วอันนี้พี่การตอนที่ทำเรื่องเคยกังวลไหมมีกังวลบ้างไหมพี่
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อไม่กังวลค่ะไม่กังวลค่ะ
ไม่กังวลเลยเนาะทำก็ง่ายๆนะครับแล้วก็โหก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยแต่งเต็มด้วยสวยเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วไงฝากพี่กาญจนาเชียร์ผมหน่อยแล้วกันเนาะสมมติมีคนสนใจนะครับอยากได้รถสวยๆแบบนี้ครับติดต่อใครดีครับพี่
ติดต่อที่คุณก๊อฟได้เลยนะคะโอเค
โอเค ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่กาญจนามากๆนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับเฮงรวยนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับรถสวยๆนะครับโปรดีแบบนี้ติดต่อได้เลยครับที่ก๊อฟมิตซู SuperPro อีกช่องคือโจมิซูเอ็มพีนะครับวันนี้ผมกับลูกค้าไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ